เออเด็กคืนีินางเสือเห็นได้อันนี้ฮเลยอย่ามาจับกูข่อยเอ้ยไม่ <c oughs> จับก็ไปยาข่อยบอสแล้วที่เขาน่ะนะกินข่อยแทนกินบขนมชื่อแม่วะนะแม่กรขนมทานนี่แหละบ้านาหนุ่มเป็นน้ำ่อ่ะมันนี่ก็มาหาบาสุอีกเหมือนมีเพิ่นบริโอ,อกหน้าเหมือนมันพาเพิ่นอยู่เพื่อนพี่เพิ่นมาใส่เบ็ดทุกคนเลยใส่เบ็ดอยอู่น้อง

อู้พักรเกษกันอะมารีนเนาะบอได้พูดเขาเต้าบ่เขาแล้วนะเออเขาแล้วล่ะอืออืออือเขาแล้วแล้วเนาะโอ้อพักรใส่เบ็ดทุกคนเลยแต่เมนดูเนาะโอ้ยอย่ากินเขาไม่น่ากินโอ้ยไปดว่าเมี่ยงกับโมฮาน่ากินให้กินบ่ ใช่เหรออยากกินป้าอืมทุกคนใช่ไหมอันนี้จะเต่ามหาเจ้านี่แหละโอ้เอาเขาแล้วเนาะเอออันนี้ป้ามันรับไป่ใคอันนี้เอาพี่เล้กฟังดูทั้กทีนะเมียซ่องคุณอยู่กูบ้าห้าเขาห้าหน่ะมีพวกกินเฮ้ยนาไซมันเจ้าเขาโอ้เจ้าประด้ออกมุ่นนี่โอ้ยเขาลองดีอะได้น่งสัตว์ปะ อืมอืมแล้วขอแล้วเพิ่ณปิดไว้เนาะโอ๊ตจากดุอืมอันและบอกให้เอาข่อยเอาข่อยบอกเอาอันนี้แหละอยากกินเขากินหนังก็ห้างกินเองยี่ห้อน้านางเอ้ยน่าเป๊สเลยเหรอเราบังเราบังเบ็ดเลยอืมบังเบ็ดโอ้ปนินไล่หนังเหรอคะไล่บอกปนินไล่เพิ่นว่า เอาลายๆเนี่ยเด้อตอนนี้มึงกินแล <c oughs> ไ้ไ,ลตไปติไปห,าหออ่านางวะอีห่มโอ้ยหยาเบ็ดกับตอนบริยามป้ามันยูนิคอร์นบางอยากดอกน่ากินแนวหยาค่ะกินย่างก็อิ่มแต่ว่าโออกับอิ่มแล้วแกาวกับแก้วกับแซบแล้วกินข่อยกินกับข่อยในแหงแสบนะแป่งโตมาเนนี่ยที่ไปใส่นะโอ้ย อันเสรบอกสเส็ดกับมะกอกมะกวนป่ามันจะไปกินเนื้อนานะเอ,อ,นาอ้อย่างนอ้ยมันเห็นข่อยเหงีมันเหงีสกินนั่นแต่มันปโปรโีดป่านเอ,อ้ยช่วยโรดไหนมาชั่วโมงว่าจาะัะจักลายนะเออ <laughs> เป็นไดเอา <laughs> โอป่านเลยจะไปกินเน,าน,านื้อนั่นนี่โอ,อย้ยไปตึกเบ็ดโรดนั่นนี่ อันนี้อย่งป่านะเดกขอนะฮะกขอนะใอันนี้อูไปละห็นมานี่บ่อันนี้นีเห็นดองอยู่หน้าผมผูกๆๆอู้หูถอเป็ตัจักงังน้ไปถือว่า่รโอ้ยเยอะหมือม นาง,งบ่นางวาังาก้นกอนมาเล่นหน่ำกะพี่ขี่เขาอีนายนี่สเสบ็จกวนพี่นั่งเล่นอยู่พี่โอ้ยหยุดนางกองก่อนกันเด้อโอ้ยอีนายน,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 นั่นอะไเดี๋ยวนี้เสบ็จเจบกลางก็มาไกลสิแล้วเราบ่เกี่ยวเขานะเออครึ่งแล้วนะครึ่งละนะ ออมื่อนี้นางใจไปเกี่ยวเ,เยขารองหน่อยนะ่มันเมื่จะคือบอกอ,อบอกแเสามแล้วเาออวันจันทร์แรกมามาชมากิน,นข้าวกับ่ใช่เบ็ดนนมาวนะินากินเขนเนข้าวเนาะเขนลมยากแล้วไว่เขยาออกาแล้วแหละไหนจะเอาเงินให้มหน่ะเขยไปซ่ยามแล้วไหบ่นา่เยบ่นแล คือบอกกันว่านีเอ้ยเอาววล่ะวะนาามอยากแล้วไว้บอเออก็อยากแล้วงอันแล้วทำมัน่อาไปทมให้เจ้าก็ไปยาคอยบอดูที่เขาวนั่นน่ะกินคอยแทนอ๋ออิ่มคือกินข้าวก็ยังค่อยู่ด้ดอกก็จะได้กินก็อิ่มไม่กินข้าวตะว่าอันนี้น่ะใช่กินได้กินอันนี่ กินอิ่มคือกินเขาคือปีกปลาแสบเป็นยังไงอกนา่นั้อันนี้เออจากแขกจากปลาแสบมาว่าตัวเองแสบตัวเองแสบมาแบบชิมูแสบกูเมียเจ้าอีกใช่เนาะไปเลยอยนี่นอันี้เจ้ากระโหลีเนาะเอานะยินานนี่มันตีลูกหยบจากบัวชายเสือกันนั่นนี่น้แนวเอาแนวเอาเออบัวชายดอกเสือวัชิลงพยายามเบ็ดโอ้ยถึกบัวชายดอกเบื้งนานนะ ใ่เ็ยัง่ะอ้เอเจ้านมีไจะเอามาเอาจช่องยังนะเจ้านเนสีเห็นขาอ่อนค่ะเอออันจกตัวนี้เ่บเห็นพมนดีเนาะเออเราน้ำน้องกันนะเออปยำเบ็ดให่าวก็จริล่ะเอเรหน้าผู้เดียวอ่าน้ำกันใช่เห็นยังลเสือนะอก็ใ่แล้วเดยมันชองมาแนมมันเปียกช่องใไหน เออเดคือีนางเสือเห็ดอันนี้ฮ่า่า่าจับูขออ้กเดคุอีนางไ่นนีเอออย่ามาจับูขออีเออวัดเออมือจับอะไรปัญญาอะไรเป็นว่าเห็ดคือชื้นๆกนไม่จับเป็นสีบรจับนะแต่วิจับมีหงอเออเอามือจับเชือกืนให้ก็ยานเอออย่างหนึ่งเออเบาเก่งแต่เบาตัวเองเออเบาที่ไหนจะเอาได้ เปิดคายยุงกินเปิดแล้วนั่งเอ้ยเปิดเปิดนั่นเดือดลายเปิดในเจ้าไม่กินเจ้าเบิ่งแต่ชิพอดอกนะเอ้ยแต่ชิพอรอกพ่อยังเปิดคายยุกินนี่เปิดคายเอ้ยระธานเจ้าจมูกยังไป็นแค่ยุงแล้วอีน่ะอันนี้เปิดคายยุงลายกิน เออยู่ไรกใหญ่้นะเออจะใชพอดอกนังเอ้ยมงปามาดงกรแตโตนั่นี่เป็นไหนเออยุงอีห้ามเพลนขอยาให้จะห้ามเลยกระต้านน้อยหน่อยโอ้่วะตัดเอาเหยังที่ไหอันนี้ทามเลย มันยเลยนี่นี่เออน้าน้าขามปริุมาดหนาเจ้าิบามาแทนท่านะเห็นแล้วมันกินหูกินตาจหนใดเออี่นเจออเดียวเจายังตายมันนะมันลงยในสาใตายว่อาไปเลยเด้เออแล้วคือว่าเจ้ายังตายมันลงโอ้ยนีน่ะอันนี้ตั้งใดเด่นคือว่าเอาไปคือเ่นหายวอเออนี่นนี้มาเปิด ออกเปิดอกให้มมเบิงเสอองือย่างตายยังใส่มาจะอ่อนผุจักยังมุดจักเฟสออกเฟสสัตโอบะจกักดอกอันใส่ผีขอมันหลุดลงหลุดลงเท็ยเทียนน่ะนะอย่าเบิงบ่กอุปนาร์เลยอยอะเบิงอันนั้นอย่ามาตอกมาต่อยมาซองมาส้วน,นะใหย่ยนี่โอ้เบ็ดโอ้เหนียมุดแล้วปลากรินมุดแล้วเป็น,นยังงก็บไล่ เราตัดแน่นหวดเน่นาเข้าไขงคา,าออกจากการปิดไพ่จะเบิ่งค้าข่อยเหมือนมีคนเบิงบ่งกูมือขมือมาสาชิตตังได้เคลียร์ย้นาไ่จากเบิงบ่งเปลียนเบิร์นตลอดจะเบิงา,ายเปยังไ่ดอกอางามบ่ะบ่านา่ะนี่จริงอ่ะกินมาพี่วะก,ก็่อยเห็นแนบนา,นา่อยพี่กินมะคาไฟกระถาง ข้ากับไปล้ลร่ไปเขาเนี่ยมาถ่ายคลิปเลยกินขนมชื่อมาวะนะมาแล้วะหนุ่มทานี่แหละมานาหนุ่มเป็นน้ำเียก็ม่หนุ่มตนนั้นนุ่มว่านุ่มตัวนี้นุ่มเข้มกินบ่นมอนี่นานังมอนี่นายไปข้นานโอ้ย ข้าวไทยข้าวไร้อะไรอกกีกเขาใส้เบ็ดใช้ยงัยงถึงบริปยาน,นี้นายนี่เป็นติดตะเดน่อยากกินเขากินนมก็อิม่มอยูนนะ่แล้มื่อไไปสียากนุ่งนั่นนะเขาเลยเด้อน่อนอยหอแต่ตัวเองเขาก็มีอนเจาอ ก็เล่าของใหม่เนี่ยเป็นไรโอ้ยจิเขาไปจำเบ็ดนะนะแล้มาหาเจ้าลายเถื่อทีเอฟสี่ว่ะอ้ยว่าเอฟสี่นะอันนั้นนางกล่องไงนะอ่าอ่อพาพยายามบอกจำเบ็ดดีมันนั่งล่มเวลาเสียเวลาเวลากินข้าวบไปกินจะมาว่าจับกล่องเขาไปจะสิปิดกระปุปิดไอ้บบไนายอันนี้ <laughs> <laughs> อ๋อ ยามานาไนยามเบ็ดนานะปัมกินเนะหงื่อยังเลยโอ้ยคนได้ขอบเมื่อก่อนน้องเสนอฮะทุกคนเนาะวันนี้กัสิคอตัวเมื่อก่อน